วิเคราะห์ใบหน้าของไอซ์นักแสดงดาวรุ่งซีรีส์เรื่องดังที่กำลังเป็นกระแสสุดฮอตในเวลานี้ คิ้วไอซ์เป็นคนที่คิ้วไม่ได้เข้มมาก แต่ข้อดีของคนที่คิ้วไม่ได้เข้มมากคือเวลาเขาจะเดินแบบหรือว่าจะแสดงมันสามารถแต่งออกมาได้หลายแบบได้หลายลุคส่วนตาของไอซ์มีชั้นตา2ชั้น แต่ว่าจะไม่ได้หนามาก มีสไตล์เป็นแบบว่าคิ้วๆเอเชียเอเชียแถมมีdolly eye เล็กๆน่ารักน่ารักด้วยทำให้ในตาเขาอบอุ่นมากเป็นผู้ชายที่อบอุ่นจริงๆ มาที่โหนกแก้มมี high cheekbone นะคะมีโหนกแก้มที่สูงนิดนึง ซึ่งอันนี้จะเป็นเอกลักษณ์เด่นมากๆเลยของคนเอเชีย ความมีโหนกเล็กๆพวกนี้ค่ะบางทีมันจะแสดงความ exotic ขึ้นมาได้ทำให้เขาแปลกและแตกต่าง จมูกของไอซ์นี่perfect มากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าดูแล้วแบบตรงคม แล้วก็เหมือนไม่มี hump เลยเนาะปลายเนี่ยมีหยดน้ำนิดๆแล้วก็รูจมูกเวลามองกล้องหน้าตรงๆเนี่ยจะไม่เห็นรูจมูกเลยโหงวเฮ้งดีนะคะถ้าไม่เห็นรูจมูกมาที่ปากปากเขานี่แบบมีความกระจับเป็นแบบปีกนก มันทำให้มันดูละมุนไอซ์มีคางที่ค่อนข้างสั้นนะคะ แต่ว่าในคนเอเชียเนี่ยไม่ว่าจะดาราหรือว่าไอดอลเนี่ยเมื่อก่อนเราจะมีสัดส่วน golden ratio 1ต่อ1ต่อ1เนาะแต่ว่าพอมาเจอว่าดาราทั้งหลายเนี่ยมักจะมี1ต่อ1ต่อ 0.7 ถึง 0.8 ไอซ์ก็จะมีความสั้นลงมานิดนึงและที่สำคัญค่ะมันทำให้เราหน้าดู cute ไปด้วยไอซ์ไม่ใช่แค่หน้าตาเป็นเอกลักษณ์และรูปร่างดีนะคะ ผลงานของเขาแล้วก็วินัยในการแสดงของเขานี่เป็นเลิศมากๆเลย ใครเป็นแฟนคลับติดตามเรื่องไหนกันอยู่คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ